สวัสดีค่ะ เปรมชวนทำข้าวผัดกินกัน เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะคะ อาหารกลางวันแสนง่ายง่าย
ตอกไข่นะคะ ตอกไข่ใส่ ตอกไข่ใส่เข้าไปแล้วนะ <laughs> อยู่บ้านๆไม่ต้องทำอะไรเยอะ สักครู่หนึ่ง ชีวิตง่ายๆนะคะ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเราก็ใส่ข้าว ใส่ข้าวญี่ปุ่นไปนะคะ เราก็ผัดให้เข้ากัน ก็ใส่ผง ง่ายไหม จะแบบง่ายๆ จริงๆแล้วคุณเปรมก็ชอบสไตล์ไทยนะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีสไตล์ไทยคงไม่ต้องมาอวดมั้งนะ ก็ทอดกันง่ายๆเนาะ มันก็จะได้เนื้อไข่เป็นก้อนๆ ได้เนื้อไข่เป็นก้อนๆ เดี๋ยวเราจะใส่ผงปรุง แล้วเราก็จะผัดตามไปอีกสักครู่หนึ่ง เห็นไหมฮะ ไม่ฉีกละ ข้าวหนึ่ง หนึ่งแพ็คก็แต่อันนี้หนึ่งห่อก็น่าจะพอดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะผัดคนเข้าไป ข้าวญี่ปุ่นเนี่ย เจอความร้อนถึงแช่ตู้เย็นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เจอความร้อนปุ๊บมันก็นุ่ม เหมือนข้าว หุงทิ้งค้างคืนไว้ของไทยอ่ะ เปรมชอบมีเนยหน่อยหนึ่งเพื่อให้สร้างความหอม <laughs> ใส่เนย ไปในข้าวผัดนิดนึงสร้างความหอม คนไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าอย่างนั้นเพื่อเอิญเราสัดส่วนก็ตามที่ชอบ ใส่นิดเดียวให้เนยละลายแล้วเดี๋ยวก็ใกล้เสร็จละ ก็มาเอาผักชี อืมนี่ก็ใส่ผักชีละ ใกล้เสร็จละ เห็นไหมฮะ หอม ฉะนั้นเราจะไม่ปรุงพวก เอ่อ น้ำปรุงน้ำปลาหรืออะไรนะคะ เราจะชอบความเป็นไทย เดี๋ยวเราก็ไปทำน้ำพริกน้ำปลาไว้นะคะ เนี่ยได้ละ ได้ละ เสร็จละ
อ้อ ลืมบอกไปนะคะ เราสามารถเพิ่มเติมเนื้อสัตว์ต่างๆเข้าไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดแต่งด้วยผักชีและท็อปอื่นๆก็ได้นะคะ
นี่คุณเปรมก็ได้หนึ่งจานแล้ว ข้าวผัดญี่ปุ่น มื้อกลางวันคุณเปรมได้ข้าวผัดญี่ปุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชิมกันค่ะ หอม ขอบอกเลยนะคะ ร้านอาหารญี่ปุ่นดีๆ หรือข้าวผัดดีๆ ก็ขนาดนี้ทำตามได้เลยนะคะ ไม่ยาก นี้เราให้คนนี้ก่อน ขอบคุณครับ